หากพูดถึงเรื่องโปเกมอนไม่มีใครไม่รู้จักซาโตชิกับปิกาจูคู่หูของเขา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ยังอายุแค่ 10 ปี ถึงแม้ว่าเขาตัวจะเป็นเด็ก แต่สมองก็ยังเป็นเด็กเหมือนเดิมละครับ แต่ในวันนี้เราไม่มาพูดถึงเรื่องซาโตชินะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง 10 ตัวละครหญิงยอดนิยมของโปเกมอน เรามาดูกันเลยนะครับว่าตลอด 20 ปีนี้พี่ชีของเราเนี่ยไปสร้างฮาเร็มไว้กับที่ไหนบ้าง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ผมจะจัดตามผลโหวตของญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้หากมีเนื้อหาผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลย
さあ次の冒険へゴー！
มาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 10 ยูริก้าเซเว่นยูริก้าเฉยเว้ยยูริก้าเซเว่นมึงไปขับหุ่นยนต์หรือไง อันดับที่ 10 ยูริก้าจากคะแนนผลโหวต 5,431 คน เธอได้รับคะแนนอยู่ 37 คะแนน อันดับที่ 9 มาโอะจากคะแนน 5,431 คน และเธอก็ได้คะแนนอยู่ที่ 96 คน อันดับที่ 8 โนงามิไอริ มึงยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ ถ้าคนนี้งานไม่ดีกูด่าเละแน่นอน อันดับที่ 8 ไอริส จากคะแนน 5,431 คน ได้คะแนน 171 คน อันดับที่ 7 ซุยเลน อ๋อ ซุยเลนที่เป็นโปเกมอนตำนานให้โกจับได้ใช่ไหม อ้าวแล้วกูจะไปต่อยังไงเนี่ย จากคะแนน 5,431 คน ได้คะแนนไป 203 คน อันดับที่ 6 โคฮารุ ซึ่งโคฮารุนี้เป็นนางเอกคนล่าสุดแต่ไม่ได้คู่กับซาโตชินะครับ แต่ดันไปคู่กับบักหำน้อยโก ความสัมพันธ์ระหว่างโคฮารุกับโก ซึ่งโคฮารุจะเป็นเพื่อนสนิทวัยเด็กของโก โคฮารุจากคะแนน 5,431 คน ได้รับคะแนนไป 302 คน อันดับที่ 5 ชิมาซากิฮารุกะ ฮารุกะเฉยๆชิมาซากิฮารุกะนั่นมันไอดอลแล้ว อันดับที่ 5 ฮารุกะ จากคะแนน 5,431 คน ได้รับคะแนน 385 คะแนน อันดับที่ 4 ลิเลีย จากคะแนน 5,431 คน ได้รับคะแนนไป 601 คะแนน อันดับที่ 3 คาซึมิ ตรงนี้ผมขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ คาซึมิหรือนางเอกภาคแรกหรือเพื่อนร่วมทางของซาโตชิ และได้ไปผจญภัยกับซาโตชิในเขตคันโตและเขตโจโต นอกจากนั้นเธอยังเป็นหัวหน้ายิมฮารายิม หรือยิมโปเกมอนน้ำ จากคะแนน 5,431 คน ได้รับคะแนนไป 814 คะแนน อันดับที่ 2 ฮิคารินัสมิ ฮิคาริเฉยเว้ย ฮิคารินัสมินั่นเมียหลวงของดีเคแล้วนั่น อันดับที่ 2 ฮิคาริ จากคะแนน 5,431 คน ได้รับคะแนนไป 1,397 คะแนน อันดับที่ 1 ก็คือบูซาชิ ไม่ใช่แล้วเว้ย ส่วนอันดับที่ 1 ผมไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าใคร นั่นก็คือเซเลน่า เซเลน่าเป็นตัวละครหญิงเพียงตัวเดียวที่มีออร่าของนางเอก เพราะตลอดเวลาที่เดินทางไปกับซาชิก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอมีใจให้กับซาชิแต่ซาชิหรือบักพระเอกของเราเนี่ยมันบื้อจนได้เรื่อง ในหัวมีแต่แบกเถินเลยครับพี่น้องโอ้มีผู้สาวงามปานนี้บ่สนใจเสยจากคะแนน 5,431 คน ได้รับคะแนนไป 1,425 คะแนน เป็นไงครับทุกคนใน 10 อันดับนี้มีตัวละครไหนที่เป็นขวัญใจทุกคนบ้างก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปจานี้